มีบ่อุ๋งอิ๋ง
เดี๋ยวลาเบิ่งให้ก่อน
อุ๋งอิ๋งกำลังสิเบิ่งความความลับพ่อกานต์ชัยค่ะ
เอาเครื่องนี้มันบ่มี
ก็มีอยู่ไง
มี
เฮ้ย
อืมบัดเนี่ยอุ๋งอิ๋งรู้โลกรู้จ้า
นี่
มึงด่าพ่อกานต์ชัยเอื้อ
นี่
ตาย ตายแท้พ่อกานต์ชัยอะ ที่รัก
โชคช่วย
ที่รักแบบนี้
ซื้อแล้วจ้า
นี่ยังที่
โอ้เนี่ยว่าจะห่อ
ไม่มีไม่มี
ที่รักแมน
ที่รัก
เกือบหนักอมน
กินข้าวด้วยนะ
ผู้ใด
คิดถึงเขาไปเขากำลังไปอุดรเดินทาง
ซื้อหยังอุ๋งอิ๋ง
โอ้แฟนเก่า
โบ
กินเด็กแล้วอมตะ
ตา เอาก็ยังมีอยู่สูนิสัยเนาะ
ความลับแตก
อ่าบ่แม่นมีคลิปบ่บ่
อุ้งอิงเดี๋ยวเปิดบังคีบโอเค
เห็นบ่ลูก
ยังอี
เห็นบ่
ดูฟิวอะไรบ่แม่นมีคลิปรู้บ่
บ่มีบ่มี
มันแม่นไม่คลิปรถบอก
เครื่องนี้บ่มีคลิปเครื่องนี้นะพี่
สวัสดีครับ
วะ
เป็นไง
โอเอถ้ายีปิดเครื่องแล้ว
นิสัยเดี๋ยวลบก่อน
แล้วเป็นคนเปิดให้เราเบิ่งเด้
อุ้ยลบก่อนไม่ใช่อุ๋งอิ๋ง เอา
กินกินเด็กแล้วอมตะ
เอาไว้เบิ่งน้ำแน่
ทุกคนเลย
แล้วชีวิตแล้ว
คือกันนั่นล่ะอย่ามาวุ่นวายกับชีวิตหลาย โอ้ยมันแต่แต่โดนแล้วแต่หลายปีแล้วมาเลือดบ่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 อย่า
เออมา
งานเข้าแล้ว
มาจับ
พ่อใจถูกเปิดเผยความลับ
ไม่น่าเลย
พ่อเอก หัวกันใช่ก็เป็นจังซี่หัวกันใช่ก็โทษโซถิ่มบ่
เอา
แน่
พอก็เป็นเสียลูกโซทิมแล้ว
เปิดไป เปิดไปเรื่อยๆมันมีฮอตคลิปหมดเลย
โอ้ย
ไอ้ย้อนพ่อเอกว่า แล้วนอนอันก็พ่อเอกเนาะพ่อเอกเห็นไปเห็นเห็นแต่เราเลื่อนเบิ่งเขาเจ้าโซกาบ
เรื่องเบิ่งเห็นแต่ผู้ชายอันกล้ามใหญ่ๆหน่อย
เออ
อ้าวพวกกันใช้หน้าแดงเหมือนบุญน่ะลูก
บ่แม่นให้ตากแดด
ปานใดสิเอาไปโตไปโตจักเถื่อ
บ่จะเอาไปหยัง
อืม
ปุ่น ให้แองจี้เอาปุ่น
อืมเห็นจีแล้ว
อาจจะเอาให้หยัง
เอ้ยปุ่นเอ้ย
ให้พอก็ใช้ปุ่น
เออ
เอาคนมาซอยขับรถตัว
พี่จี้พี่จี้นั้นฮู้แล้ว
ถ่ายคลิปแม่แม่แม่
ขับผู้เดียวเฮ้
พี่จี้นั้นมีคนเสียเอาอยู่แล้วว่าแล้วเสียเอาอยู่
ผู้ใดผู้ใดที่ช่วยปานนั้น
นี่เด้
โอ๊ย
นี่
เอามาหาบอกเออนายคือกันได้ก็มา
นี่
เอาบ่
หาเนาะ
เอาบ่
เอาบอ
โอ๊ยพักก่อน
เฮ้ย เฮ้ย
พักก่อน
น้องมาหาเนาะเออ
โอ้ยเมื่อยเด้เมื่อยนะคนมีความหักเด้
เออเออเออ
มันมีแฟนไม่ได้หรอกอุ๋งอิงยังไม่ทันไหนมีกันนะ
ให้เบิ่งน้ำแน่
อุ้งยิงอีกคนแล้ว
นะ
หาปีแล้วอันนี้นั่น
สิบก็
เครื่องนี้บ่ค่อยได้ใส่ได้แบตเก่า
โบ ลืมลบเตี่ย
เออ ลืมลบ น่าก็ไปเปิดเบิงผู้ได้หน้าตาดีๆนั่นก็ไปเปิดเบิง
สี สีแพทก็คือเก่า
สีแสดสีดำแล้ว
ลาเห็นนะนี่ลาเห็นพอพิมพ์ไปไปขอความถึงเลยว่ากำลังอันนั้นกำลังพิมพ์มันก็อันขอความมันก็บอกว่าคินฮอดครับ
เออ
เออ
บ่แมนแล้ว อันนี้บ่แมนแล้วบ่แมนแล้วตัวแล้ว
เริ่ม เริ่ม เริ่มแต่งแล้ว
เอาเปิดบ้างไหมจะได้ถามว่า
บ่
เออเออเอามาเปิดเบิ้ง
เชื่อ
บ่
เออ
อย่า
เออ มาเปิด
แต่ว่าแต่
อย่ามาใส่
เปิด
ว่า
ร้าย
แต่
เปิด
บ
ว่าเริ่มแต่ง่มาเนี่ยก็จะเป็นความจริง
เลย
มันบ่เป็นความจริงดอกข่อยโคตรโสด
อุงอิงบ่ตัวเอาไผเด้อ
นี่บ่นี่
แม่น
เบิ่งหน้าคนบ่ตัวเนี่ยนั่นเฮ้ยเป็นน่ะบุหรี่เฮาดีดี
หัวเราะ
นี่ของของหลาบ่นั่นน่ะ
นี่พุ่นอิหยังก่อน
นี่เรื่องกี่
ป๊อปคอร์น
กล้วยหอม
นี่ล่ะ
อันนี้เสียเสียเจียวถูก
ไปหาตัวนี้ล่ะอยูเซเว่นมันบ่มี
มีเป็นบางเซเว่น
กินแม่
มีขายอยู่เซเว่นยี่สิบสามสิบสี่สิบมีเป็นบางเซเว่น
กินเลยจ้ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง สองแม่ครัวเพิ่นกำลัง
เงินละแปดบาท
นะ
เงินละแปด
เอ้า พี่ไปเอาเตี๋ยบ่แม่นพี่หมอนอิงตำเอง
บัวแบบนี้แหละจ้ะ
อืมเป็นตาแซ่บแท้
แซ่บบ่บุนี่ซิมให้แน่แม่เบียร์
เดี๋ยวตอนเที่ยงต้องกลับเส้นรถนี้
อุ๋งอิงมาซิมแม่
มาเด้อบ่พออีหยังสิได้เติมให้
บีกินได้เบิดละ
โอ้โห
แซ่บมาก
แซ่บปะ
เอาอีกแล้วเมนูเด็ด
มาซิม
ซิมไหมน่ะ
นี่แล้วพี่น้องก็ใส่เป็นคนในคอใส่
แซ่บพี่หล่าตำบอจุบจุบใส่ถาดบ่หรือใส่จานใส่ถาดใหญ่เดี๋ยวนี้เขาเรียกขนม
เป็นไง
ค่ะเลย
เส้นละ
แต่จัง
พอไป
พอแล้ว
โอเค
ยังไงล่ะแม่
บ้า
ป้าย้ำเป็นหมอเลยเตี่ย
ย่างให้หมอนั่นเด้
หมอนั่นหมอพูดเตี่ย
เมื่อได้ซื้อเมื่อมันมือคุณบอก
ติดงาน
เสร็จงานยี่สิบห้า
วันจะคอค่าครับก่อนเนี่ยบุญคุณวันจะคอค่าครับ
ห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดกลับ
ยี่สิบหก
ยี่สิบเอ็ดอยู่ไหน
ยี่สิบเจ็ด
เอาซ่อนไว้
ยี่สิบ พี่กี้กินกล้วยแล้วพ่อ
กินรถ
พี่กี้กินกล้วยแล้ว ยี่สิบหกน้องก็ต้องไปกรุงเทพ
ไปด้วยกันไปก็ไป
ไปไทย
ไปเจิมรถให้แน่
รายการ
รายการ
กินข้าวแล้วไปเจิมรถให้เด้อ
ไปรายการยัง
คุยแซบโซ่บ่
ไปรายการอะไร
คุยแสบ
โอ้คุยแซบโซ เอาตำหงไปน้ำเด้อ
ป้าได้ไปทุกรายการแล้วตัวเนี้ย
คุยแซบนะ คุยแซบโซเอาตำหงไปน้ำตัวเนาะ
เอาฝาซี่เอาออกตอนนี้ดิให้กินข้าว
เออถาดตำ
มากินข้าว
บักฮุ่งอ่ะ
ไปไปกินข้าว
ขนมเส้นเข้าไปแล้วเดี๋ยวดิเอาอันนี้ออกก่อน
อู้กินหมูปิ้ง
เอาเอาป่ะ
อย่าพุ่งเข้าไปนะ ของกินหน่อย
เอาแม่ว่ามันสิบ่กินเนาะแม่ก็สิเก็บออกไปเอาของหวานออกมาแล้วแม่จะใส่
เอาเอิญพอรถมากินนะ
รถขี่รถออกไปได้บุจ้ะ
เออแล้วสิโดดไปใส่
ที่รถทัวร์ไปลง
อันนี้ก็หมูทอด
ไอ้รถไฟมันบ่ติดเราไปเอิ้นทับสั่ง
ตำ
อ๋อ
ตั้งอย่าง
สตาร์ทรถบ่ติด
รถขนไฟมาน่ะมันสตาร์ทบ่ติด
แต่พ่อเห็นเขาอยู่หัวแต่เสาพุ่น รถหัวรถจะเสาข้างจะบินเป็นเทียงบายบายสิเมื่อแล้วล่ะเนี่ย
เอาไปไปนั่ง
แต่ว่าอยากเบิ่งอุ๋งอิงแต่งโตวบ่บ่เมื่อดอกอื่น
ไปแม่
บ่ให้กลับ ที่ฟ้าวไปใส่
บ่เขาสิไปส่งอันพระพุทธรูปมื้ออื่นแหมยันไปบ่ทัน
เอ่อ
เอ้ามีคนอยู่นั่นติน่ะ
ให้คนอื่นไปส่งก็ได้ตัว
เอานี่นี่นี่
งานยังนั้นดอกของ
ผมจี้เท่านี่จี้
เอา
หืม
เลื่อนอยู่
เป็น
เอามาคือ
ผี
ไปมีอันนั้นมีวงมีเวียดทัก
แม่หน่อยได้ครั้งเนี่ย
เฮ้
ของมา
ยผมบ่มีอยากเนาะ
นัดแฟนไว้เนาะ
จอยเนาะ จอยเนาะ
นัดแฟนไว้เนาะ
มันก็แน่อยู่แล้วแหละ
เอ้ย
เอาขนมเสร็จ
อย่าเจดีอย่าส่ง อย่าส่ง อย่าส่งเขาสิตกมาบีได้
พ่อกานต์ชัยนัดแฟนไว้แล้วเราก็เลยต้องฟ้าวไป แล้วย้านเพิ่นเครียด
ปาด
ไม่แมงมันได้นี่นะ
ปาดไหม
โอ้ตายตายโอ้ตายไปก่อนไปก่อน
เออเออ
ปาดนะ
อันนี้แม่เอาออกก่อนนะยี่พี่เด้อ
ปวดไหม
บังกล้องเพิ่นแหม
พ่อแม่นตั้งใจทายจริงๆล่ะ
เมื่ออีหยังซื้อมาจากตลาดของเขา
พี่มือขึ้นเนี่ยมือว่าไงว่าหนูพี่ได้บอกกันไหม
ตั้งไหน
ตอนใดเว้าอยู่
ว่าเราก็
เว้าเราก็นอน
ว่าเรา
เว้าแป๊บนึงบ่ทันหนูอาบน้ำแล้วดอก
ไหนบอกว่า
เขาอิงอาบน้ำอยู่สิ
น่ะอาบน้ำมาเอาหมอนมาที่ไหน
เอา
ปอ
เอา
เอาน้ำมา
อุ๊ยพ่อกานต์ชัย
พี่เห็นบ่ได้ยินหมาหอนเลยเด้
ดีดอกว่ามีดอก
แสดงว่ามูนี่รับเลิกขัน
ก็บ่เลิกปานใดแต่ว่าเกียรติแม่นบ่ตื่น
บ่รู้เรื่อง
มาแม่ยะ
โอ้ ย
โอ้ย
ไอ้แป๋ว
ฟ้าแฝด
อันห้องเปิดกุญแจอยู่ไหนเนี่ย
นี่อยู่นี่
ห้องเปิดกุญแจ
กุญแจเปิดห้อง
ไปเปิด
เอา
ห้องเปิดกุญแจ
เดี๋ยวฉันจะเอาของไปเปิดกุญแจอย่าง
เอาเปิด
เอาห้องไปเปิดกุญแจย่ายจะไปโยกห้อง
แม่
ก็ยื่นกุญแจให้ไม่เอาอ่ะ
มา
เปิดกินแล้ว
จะจะเอาของไปเปิดกุญแจอย่างแม่
ตรงนี้อะไรเสีย
เปิดกุญแจเสา
ยื่นกุญแจตั้งเหรอ
ยื่นให้
ห้องไหน
เปิดแล้วด้วยสองโซนอ่ะ
แล้วไม่เอา
ยังไงอยู่ตั้งเหรอ
ห้องเปิดกุญแจ
อย่าเขียดอย่าเขียด
กุญแจเปิดห้อง
ห้องเปิดกุญแจ
เอาหน่อไม้อันว่าหันมันนี่คือต้มเร็วเด้อ
แล้วสิยกห้องมาเปิดกุญแจบ่
กินอะไรเด้อพี่
มีคำคุณอยู่นะ
พอแน่ตะกี้สิบโล
เอาน้ำมันยาผมจะมีตัว จะซิดได้หลายจะซิดได้อ
อุ๊ย อุ๊ย
แต่ละคน
อุ๊ย
บ่งบอกเลยว่านอนเยอะ
เออ หล่นโป๊ะเลย
แซ่บน้องเอาให้กินเนาะ
บ่เป็นหยังดอกให้ลิ้นบ่ขึ้นดอก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคน
พอบ่
เนี่ยกระปุ่นบ่ก็ไปหาหลังเนี่ยกินกับน้ำยา
เอาไหม
เป็นเธอก็บอกไว้ในห้องให้พี่ เอามาไว้นี่มันจะติดเออ
Thank you
ตั้งแต่อันนี้.